สั่งสมองค์ความรู้กว่า 90 ปีจากรากฐานโรงเรียนการเรือน เชี่ยวชาญจนเป็นอัตลักษณ์ด้านอาหาร การศึกษาปฐมวัย อุตสาหกรรมบริการ การพยาบาลและสุขภาวะ สร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพด้วยหลักสูตรที่ทันสมัย ห้องปฏิบัติการที่ได้มาตรฐาน แหล่งเรียนรู้เพื่อสร้างประสบการณ์ ตอบโจทย์ความต้องการของภาคธุรกิจและสังคม โรงเรียนการเรือน คณะครุศาสตร์ คณะพยาบาลศาสตร์ โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ คณะวิทยาการจัดการ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนกฎหมายและการเมือง บัณฑิตวิทยาลัย บูรณาการข้ามศาสตร์ นำความเข้มแข็งทางวิชาการ เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต จัดการเรียนรู้ในทุกรูปแบบ พร้อมกับการพัฒนาพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ โดยเทคโนโลยีและสิ่งสนับสนุนการเรียนรู้ที่ทันสมัย และก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง สู่การเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่ นำองค์ความรู้จากความเชี่ยวชาญ งานวิจัย และนวัตกรรม บริการวิชาการ ต่อยอด เพิ่มมูลค่า สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ให้แก่ชุมชน และมหาวิทยาลัย พัฒนาและต่อยอดธุรกิจวิชาการให้มีความหลากหลาย พร้อมเป็นต้นแบบการนำความรู้เชิงวิชาการ สู่การพัฒนาเป็นธุรกิจ และเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้กับนักศึกษา พร้อมเปิดโอกาสให้บุคลากรและบุคคลภายนอกได้เรียนรู้ควบคู่ไปด้วย สวนดุสิตโฮมเบเกอรี่ โรงแรมสวนดุสิตเพลส สวนดุสิตโพล โรงเรียนสาธิตละออุทิศ สำนักกิจการพิเศษ ครัวสวนดุสิต ศูนย์บริหารกายเพื่อสุขภาพ ดุสิตนวดแผนไทย ศูนย์พัฒนาทุนมนุษย์ ศูนย์บริการทดสอบทางวิชาการสวนดุสิต ศูนย์บริการสื่อและสิ่งพิมพ์กราฟิกไซต์ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการอาหารนานาชาติ โครงการปฏิบัติการอาหารแปรรูป หอมขจรฟาร์ม ฟู้ดทรัคผัดไทยสวนดุสิต มหาวิทยาลัยสวนดุสิตกำหนดทิศทางการดำเนินงานของมหาวิทยาลัย บริหารจัดการแบบพลวัตเป็นมหาวิทยาลัยที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง ปรับตัว ยืดหยุ่น และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสวนดุสิตให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรให้มีคุณภาพ เพื่อเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนมหาวิทยาลัย พัฒนาพื้นที่ของมหาวิทยาลัย เพื่อเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการดูแลสิ่งแวดล้อม และสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี สวนดุสิตในวันนี้เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการเรียนรู้ในทุกมิติ พร้อมจัดการเรียนรู้ในทุกระดับ เพื่อสร้างคนให้เป็นทุนมนุษย์ที่มีคุณภาพ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนและพัฒนาประเทศต่อไป